ครับ อ่ะทีนี้ เราไปดูเรื่องของความโชคดีนะที่ไม่เข้าใครออกใครนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษกันซะหน่อยเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดดังที่จังหวัดศรีสะเกษนะน้องแจ็คนะบอกว่าโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรับไปเต็มๆสิบสองล้านเลยก็เปิดเผยว่าจะนำเงินไปทำบุญสร้างโบสถ์และศาลาวัดนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยวัดยังไม่มีเลยนะแล้วก็จะเหลือติดตัวเอาไว้บ้างเล็กน้อยเพื่อใช้จ่ายทำบุญพัฒนาวัดให้มีศาสนสถานที่สมบูรณ์ครับ วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านเลขที่ หกสิบสาม อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะเพื่อไปกราบนมัสการพระอธิการพิษพุทธสาโรนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดโพธยารามนะที่ท่านโชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลครับรางวัลที่หนึ่งนะในหมายเลข สามแปดหกสามเจ็ดสอง จำนวนสองใบครับได้รับเงินรางวัลจำนวนทั้งสิ้นเลยนะสิบสองล้านบาทครับคุณผู้ชมหลังจากที่ท่านฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วเนี่ยพระอธิการพิษเองท่านก็ได้นำเอาลอตเตอรี่ฉบับที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่แหละมาให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านได้ชมเป็นขวัญตานะแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันโดยชาวบ้านเนี่ยก็ได้ร่วมกันเปล่งเสียงสาธุพร้อมกันเพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับพระอธิการพิษที่ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งในครั้งนี้ด้วย พระอธิการพิษพุทธสาโรท่านเจ้าอาวาสวัดโพธยารามเนี่ยท่านก็บอกว่าเมื่อประมาณวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะลูกสาวของอาตมาภาพซึ่งประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่ได้ไปรับลอตเตอรี่มาขายแล้วก็นำเอาลอตเตอรี่เนี่ยมาที่วัดเพื่อขอให้อาตมาภาพเนี่ยช่วยซื้อให้นะเพื่อเป็นการประเดิมก่อนที่จะนำเอาไปขายอาตมาภาพก็เลยได้ซื้อเอาไว้จำนวนกว่าสิบใบนะโดยไม่ได้เลือกหรอกนะว่ามันเป็นเลขอะไรนะเพราะ แต่ว่าเพราะหรืออาจจะเป็นดวงก็ได้จึงได้ไปหยิบเอาสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งออกมาโดยหลังจากมีการประกาศผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อช่วงบ่ายนะของเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบหกตุลาคมอาตมาภาพก็เลยได้นำเอาลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้เนี่ยมาตรวจนะครับแล้วก็พบว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบก็จะได้รับเงินรางวัลจำนวนสิบสองล้านบาทเนี่ยก็ทำให้ดีใจมากเลย พระอธิการพิษท่านก็กล่าวต่อบอกว่า เงินรางวัลที่ได้รับจำนวนสิบสองล้านบาทนั้นตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเดินทางไปรับเงินเมื่อไหร่นะ แต่ว่าเมื่อรับมาแล้วเนี่ยอาตมาภาพก็ตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่แล้วว่าจะนำเอาเงินส่วนส่วนมากนะไปทำบุญสร้างโบสถ์และศาลาวัดรวมทั้งพัฒนาวัดโพธยารามเนื่องจากที่วัดเนี่ยยังไม่มีโบสถ์เลยแล้วก็ศาลาวัดก็ยังไม่มีแต่อย่างใดส่วนเงินที่เหลือก็จะแบ่งให้ลูกสาวนะเขาถือว่าเป็นผู้นำโชคนะเพื่อนำเอามาให้ไปใช้ในการซื้อที่ดินเอาไว้ทำกินเพราะว่าครอบครัวเนี่ยมีฐานะยากจนจะเหลือติดตัวบ้างก็เอาไว้เพียงแค่เล็กน้อยเพื่อนำเอามาใช้จ่ายในการทำบุญพัฒนาวัดให้มีศาสนสถานที่สมบูรณ์เพื่อจะได้ใช้เป็นที่ประกอบกิจของสงฆ์แล้วก็เพื่อที่จะได้เป็นที่ทำบุญทางศาสนาของพุทธศาสนิกชนชาวบ้านนาโพแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงต่อไปด้วยครับ